RANRINGARDEN สวัสดีค่ะ ฝนนะคะ จากสวน RANRINGARDEN ค่ะ วันนี้ฝนก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าน้องคนนี้เลยนะคะ ผีเสื้อแสนสวยค่ะ หรือว่า bluebutterfly นะคะ ทุกคน เป็นอีกหนึ่งดอกไม้กินได้ค่ะทุกคน ที่น้องนะคะมีลักษณะสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตัวดอกของน้องนะคะ ทุกคน เดี๋ยวฝนจะเด็ดให้ดูนะ ตัวดอกของน้องนะคะ ที่ชื่อว่า bluebutterfly ก็เพราะว่า จะมีลักษณะคล้ายผีเสื้อค่ะ ทุกคนที่มีตัวสีฟ้าแบบนี้นะคะกลีบดอกที่เหมือนลำตัวน้องนะคะ ทุกคนจะมีสีน้ำเงินเข้มค่ะ จนเกือบม่วงค่ะ ส่วนที่เป็นลักษณะปีกแบบนี้นะคะ ทุกคนจะมีสีฟ้าอ่อนจนเกือบขาวค่ะ ทุกคน ลักษณะน้องก็จะคล้ายผีเสื้อแบบนี้เลยนะคะ เป็นดอกไม้ที่มีรสชาติจืดนะคะ ทุกคนกินง่ายค่ะ ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ดูแลไม่ยากเลยค่ะ ทุกคน เป็นอีกหนึ่งดอกไม้นะคะ ที่ฝากเทวดาเลี้ยงได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเลี้ยงกลางแจ้งได้ค่ะ โดนแดดเต็มวันได้เลย ยิ่งโดนแดดนะคะ น้องก็จะผลิดอกออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคน อย่างต้นข้างหลังฝนนี้นะคะ ทุกคนจริงๆแล้วจะมีทั้งหมดสองต้นนะคะ ฝนปลูกในรองนะคะ ทุกคนเป็นรองใหญ่ๆนะคะ ทุกคนปลูกไว้อ่ารองละหนึ่งต้นค่ะ แต่เขาก็แตกกอแล้วก็ขยายใหญ่มากเลยนะคะ ทุกคนอ่าวิธีดูแลง่ายๆเลยนะคะ ฝนก็จะรดน้ำเช้าเย็นค่ะ วันละหนึ่งรอบก็ใส่เป็นปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะ ทุกคนแล้วก็ ปุ๋ยจากเปลือกไข่บ้างค่ะ ทุกคน แบบว่าอาทิตย์ละครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ศัตรูพืชของน้องนะคะ ทุกคนอย่างที่ฝนเคยถ่ายคลิปลงไปก็จะเป็นเจ้าด้วงเต่าแตงค่ะ ทุกคนเป็นศัตรูอันดับหนึ่งของต้นผีเสื้อแสนสวยเลยนะคะ ใครที่อยากเลี้ยงน้องนะคะ ทุกคนก็จะต้องเจอกับเจ้าด้วงเต่าแตงแน่นอนค่ะ ทุกคน แต่ว่าสวนฝนนะคะ ก็มีวิธีจัดการค่ะ ก็จะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะ ฉีดให้ค่ะทุกคน ถ้าเกิดมาเยอะเราก็ฉีดได้เลยค่ะ ทุกคนเป็นตอนเช้าก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นตอนเย็นก็ได้ค่ะ ก็วิธีฉีดนะคะ ก็คือฉีดไปให้ทั่วกอเลยค่ะ ทุกคนทั้งใต้ใบนะคะ ที่ฉีดให้ฉ่ำไปทั่วกอได้เลยค่ะ ไม่ได้มีอันตรายนะคะ น้ำส้มควันไม้อ่าเป็นการไล่แมลงแบบอินทรีย์สารนะคะ ทุกคน ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ทุกคนน้องนะคะ ให้ดอกเราได้ตลอดทั้งปีค่ะ ทุกคนยิ่งเก็บนะคะ ทุกคนก็จะยิ่งแตกออกมาใหม่ค่ะอ่าวิธีการเก็บนะเดี๋ยวฝนจะสาธิตให้ดูนะคะ ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ทุกคนเขาจะมี อ่าเป็นจุกดอกเขาอะค่ะ ทุกคน ให้ทุกคนตัดให้ถึงตรงนี้เลยนะคะ ตัดให้ถึงจุกสีเขียวอันนี้เลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ ถ้าตัดอันเนี้ยค่ะ จุกของเขาก็จะสามารถดูดน้ำต่อไปได้นะคะทำให้ดอกไม่เหี่ยวเร็วค่ะ แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่ตัด จุกแบบหลุดอย่างนี้นะคะ ทุกคนน้องก็จะเหี่ยวเร็วมากๆค่ะ ทุกคน อันนี้ก็คือเทคนิคของสวนฝนนะคะ คือตัดให้มันถึงจุกจุกตรงนี้เลยนะคะ จะสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ ทุกคนขึ้นอยู่กับว่าเราเลี้ยงแบบไหนนะคะ วิธีการขยายพันธุ์ของผีเสื้อแสนสวยนะคะ ทุกคนจะมีสองวิธีด้วยกันค่ะ คือการใช้เมล็ดนะคะ เพื่อขยายพันธุ์ค่ะ การปักชำหรือว่าการตอนกิ่งนั่นเองนะคะ ทุกคนก็สามารถขยายพันธุ์ได้แบบง่ายๆค่ะ ทุกคน ตอนนี้สวนฝนก็มีต้นผีเสื้อแสนสวยนะคะ ทุกคนที่ฟอร์มดีฟอร์มสวยแบบนี้นะคะ ก็คือมีกิ่งนะคะที่สามารถนำไปขยายพันธุ์จำหน่ายให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทัก inbox มาได้เลยค่ะ ผีเสื้อแสนสวยนะคะ ในปัจจุบันนะคะยังไม่มีการพบว่าเขามีสรรพคุณทางยาแต่อย่างใดนะคะ ทุกคน แต่ว่าด้วยความสวยงามและความน่ารักของเขาแล้วเขาไม่มีพิษมีภัยนะคะ ทุกคนเลยจัดเป็นดอกไม้กินได้อีกหนึ่งชนิดค่ะทุกคนที่กินเข้าไปแล้วไม่เกิดอันตรายต่อร่างกายนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ จะใช้น้องแต่งเค้กเบเกอรี่เครื่องดื่ม แล้วก็จานอาหารเป็นหลักๆนะคะ